สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงคลิปเรื่องนี้เราก็จะมาในหัวข้อ topic ที่ว่า ศัตรูต้องปวดหัว เพราะสิ่งที่เขากลัว มาถึงตัวเขาแล้วนะเรียกว่ากรรมอาจจะสนองกรรมศัตรูของคุณก็ได้ ฟังขำๆนะเป็นหัวข้อคลิป random เนาะไม่รู้ว่าศัตรูของคุณ นะคะเป็นใครและเขาจะต้องเจอเรื่องราวแบบไหนนะตรวจสอบพลังงานของคุณและความเกี่ยวข้องของศัตรูของคุณกันดีกว่านะคะ ฟังเพื่อเป็นการนำทางเป็นแนวทางเนาะเราไม่ซีเรียสเราไม่เฉพาะเจาะจงนะคะเราไม่ได้คาดหวังว่าเขาจะต้องเป็นแบบนั้นเป็นแบบนี้นะคะอ่านตามหน้าไพ่ แอริสราศีเมษธาตุไฟซันคนที่เกิดในวันอาทิตย์ ธาตุไฟพลูโตธาตุลมมิถุนตุกุม เลโอราศีสิงห์ธาตุไฟ ยูเรนัสชาวธาตุลมมิถุนตุกุมจูปิเตอร์คนที่เกิดในวันพฤหัสนะลิบาราศีตุลธาตุลม แล้วก็ water ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณและศัตรูของคุณมี 1 20 13 18 7 22 5 แล้วก็ 24 นะคะ เรามาดูพลังงานนะคะความเกี่ยวข้อง ความสัมพันธ์ของคุณและศัตรูของคุณนะคะ คุณกับศัตรูของคุณนะคะมีความเกี่ยวข้องเกี่ยวพันอะไรกันบ้าง บางที เราคนหนึ่งก็อาจจะมีศัตรูหลายๆรูปแบบก็ได้นะมาดูซิว่า ศัตรูของคุณเป็นศัตรูรูปแบบไหนบ้างเนาะ ศัตรูของคุณนะคะเป็นศัตรู ในรูปแบบไหนบ้างรูปแบบที่หนึ่งนะคะเอา10รูปแบบ <laughs> 4เหรียญนะศัตรูของคุณเนี่ย คือ เป็นพลังงานของตัวของคุณนะคะต้องการความสงบ ต้องการนะความสันโดษต้องการโฟกัสในสิ่งที่ตัวเองนะสนใจ อาจจะเป็นเรื่องงานอาจจะเป็นชีวิตส่วนตัวของคุณเนี่ยคุณมีการที่แบบเหมือน ปิดบังการใช้ชีวิตของคุณคุณอยู่ใน safe zone ของคุณคุณทำภารกิจการงานหน้าที่ของคุณนะคุณไม่ต้องการ ให้พลังงานนะของศัตรูมารบกวนคุณนะเพราะว่าคุณต้องการโฟกัสในเรื่องของการทำมาหากินการสร้างรายได้ แต่ศัตรูของคุณคนนี้ ต้องการบั่นทอนนะขัดขวางในเรื่องของรายได้ของคุณงานของคุณนะขัดแข้งขัดขา ขัดในเรื่องของการที่แบบเลื่อยขาเก้าอี้คุณก็ได้หรือว่าแข่งขันในเรื่องของการทำงานของคุณนะชิงดีชิงเด่นผลงานกับคุณด้วยและ ศัตรูของคุณก็มาในรูปแบบของความรักได้ด้วยนะคะ ก็เป็นประมาณที่แบบศัตรูของคุณเนี่ย ที่เขาไม่เคยได้รับความสนใจจากคุณก็ได้นะคะ พลังงานของ ศัตรูของคุณที่ไปขอความช่วยเหลือจากคุณนะ ไปจีบคุณ ไปขอความรักจากคุณนะคะ บางคนท่านคือแบบศัตรูคนนี้อาจจะมาขอยืมเงินเราแล้วเราไม่ให้ นะ เรารู้สึกว่าเราอาจจะไม่ได้คืนเราก็เลยไม่ให้ก็ได้นะคะ มันเป็นสิทธิส่วนตัวส่วนบุคคลนะคะ เราก็เลยเลือกที่จะไม่ช่วยเหลือเขา และศัตรูของคุณก็มาในรูปแบบของการส่องการทำงานของคุณ วิถีชีวิตการทำงานของคุณนะคะ ส่องจากที่ไกลๆ และก็ยังหาโอกาสนะมาระรานคุณ นะในสถานที่ของคุณนะบางคนท่านคือทำงานโซเชียลก็เจอศัตรูมาคอมเมนต์มาระราน บางคนท่านก็ทำงานอยู่ที่ทำงานเดียวกันกับศัตรูนะคะ คนคนนี้ก็คอยที่จะนะคะแซะคอยที่จะ ดูถูกหรือว่านะจับผิดผลงานของคุณนะคะ เพื่อที่จะไปรายงานคนอื่นหรือว่ากดคุณให้นะคุณรู้สึกว่าคุณไม่เก่ง คุณไม่ฉลาดเหมือนเขาอารมณ์นี้ก็ได้นะคะ นี่คือรูปแบบของศัตรูที่คุณเจอเนาะ เดี๋ยวเราดูกันว่า กรรมสนองกรรมแล้วนะศัตรูของคุณกำลังปวดหัว เพราะสิ่งที่เขากลัวมาถึงตัวเขาแล้วนะคะ เราก็ไม่รู้ว่าเขากลัวเรื่องอะไร นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดไพ่ดูว่า สิ่งที่เขากลัวเป็นเรื่องอะไร นะคะ และเขาจะต้องเจอกับ เรื่องอะไร เรื่องที่เขากลัวเรื่องที่หนึ่งแล้วเขาต้องเจอนะคะ เรามาดูกัน เรื่องที่หนึ่งที่เขาจะต้องเจอนะศัตรูของคุณเนี่ย ไม่รู้กลัวมากกลัวน้อยแหละนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน กลัวนะ King of Cups 5 ดาบ เรื่องที่หนึ่งที่ศัตรูของคุณ กลัวมากๆนะคะ กลัวในเรื่องของการ ถูก จับได้ แสดงว่าเขาต้องไปทำอะไรผิดมานะคะ เขามีการกระทำผิดแล้วเขาหนีความผิด แล้วมีผู้หลักผู้ใหญ่นะกำลังเพ่งเล็งเขาอยู่ หรือว่าคนที่อายุมากกว่าเขา หรือแม้กระทั่งในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ กำลังที่จะลงโทษลงทัณฑ์เขาเลย นะ เป็นผลของกรรมในการกระทำนะคะ ถ้าคนคนนี้ มีการพยายามที่จะ ใช้ในเรื่องของการที่แบบ ความรู้สึกนะคะ อาจจะเกี่ยวกับในเรื่องความรักก็ได้นะคะ เป็นชู้เป็นกิ๊กกับคนนั้นเป็นกิ๊กกับคนนี้ หรือว่าผิดศีลข้อ3นั่นเอง นะคะ กำลังถูกจับได้นะอาจจะคนรักของเขาก็ได้ หรือว่าแฟนของเขาก็ได้ แต่ถ้าเป็นผู้หญิงนะคะ ก็กำลังจะจับได้ว่าสามีหรือว่าคนรักตัวเอง ไปแอบมีใจให้กับคนอื่น ไปแอบแชทกับคนอื่นนะคะ แล้วก็จะเกิดปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกัน แต่ถ้าเป็นฝ่ายชาย ก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับการที่แบบไปซ่อนกิ๊ก ไปมีกิ๊ก นะคะ ไปแอบแชทกับคนนั้นคนนี้ แล้วถูกภรรยาจับได้ และในเรื่องของการงานนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่เพ่งเล็งในเรื่องของความรู้ความสามารถผลงานของเขา ว่าจะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งให้เขา แต่เผอิญว่า เขาทำผิด นะคะทำผิดพลาดในเรื่องผลการงาน เขาก็เลย ถูกลดตำแหน่งหรือว่าถูกยุติการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งของเขานั่นเอง นะคะ นี่คือสิ่งที่เขากลัวนะ บางทีนะก็อาจจะเป็นโปรเจกต์งานก็ได้นะ ที่เขาทำแล้วรู้สึกว่าไม่ผ่านโปรเจกต์ไม่ได้เลื่อนขั้น ไม่เลื่อนตำแหน่ง ไม่ได้โบนัสนะคะ ไม่ได้ค่าตำแหน่ง เนาะ เรื่องที่สองสิ่งที่ศัตรูกลัวและปวดหัวอยู่นะคะ เขากลัวมาก The Empress in Reverse นะคะ ถ้าเป็นพลังงานของคนที่ เรียกว่า คนที่แต่งงานมีครอบครัวแล้ว นะคะ นี่เลย แต่งงานมีครอบครัวภรรยาสามีนะคะกำลังจะหย่ากำลังจะเลิกนะทนไม่ไหวแล้วนะคะ เขากำลังจะมีปัญหา กับภรรยาสามีนะคะ ที่กำลังจะหย่ากำลังจะเลิกและก็กำลังจะแยกทางกัน นะก็รู้สึกว่าเขากำลังจะเป็นโสดนะคะ หลายๆคนบอกว่า โอ้ดีใจจังเลยนะคะ จะได้เป็นโสดแล้วจะได้เป็นอิสระแล้ว แต่หลายๆคนนะคะ อาจจะต้องเสียใจ เพราะว่าบ้านแตกสาแหรกขาดนะคะ เขากำลังจะได้เป็นพ่อม่ายเป็นแม่ม่ายอ่ะคุณศัตรูของคุณตรงนี้ เขาน่าที่จะมีปัญหาเกี่ยวกับความสัมพันธ์มานานแล้วนะคะ เรียกได้ว่าต้องจบความสัมพันธ์โดยสิ้นเชิงกับคนรักกับภรรยาของเขานะนี่คือสิ่งที่ศัตรูของคุณกลัวอยู่นะคะ นี่ต้องเลี้ยงลูกคนเดียว <laughs> ต้องมีภาระหน้าที่รับผิดชอบคนเดียวแล้วนะคะ บ้านแตกสาแหรกขาด และเรื่องที่สอง The Wheel of Fortune 6 เหรียญ เรื่องที่สองเป็นเรื่องเกี่ยวกับ ไม่รู้ว่าเราจะดีใจกับเขาดีหรือเปล่า สำหรับคนโสดนะศัตรูของคุณที่เขาเป็นคนโสดเนี่ย เขาอาจจะไป มีความสัมพันธ์ กับคนที่แต่งงานแล้วก็มีครอบครัวแล้วนะคะแล้วก็ไม่เปิดเผย เนาะคือเหมือนกับว่าเขาเรียกร้องหาสถานะความชัดเจน จากคนคนนี้จากคนรักของเขา แต่ไม่มีความชัดเจนใดๆหรือว่าถ้าหากเขาโสดอยู่เขาก็ไปเจอความสัมพันธ์ที่ไม่เปิดเผยไม่ต้องการเปิดเผยนะคะจะเป็นรักซ้อนนะคะจะเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นรักซ้อนแล้ว นะคะเรื่องราวเหตุการณ์ก็จะเป็นความยุ่งวุ่นวายนะต่อมา ในอนาคตได้ นะคะเพราะว่าเขาจะไปเจอพลังงานของคนเจ้าชู้ คนมากรักหลายใจนะคะคือมันต้องเป็นเหตุให้เขาต้องเจอ นะคะ มันเป็นวิถีชีวิตมันอาจจะเป็นกรรมเก่าก็ได้นะที่เขาจะต้องเจอคนคนนี้แล้วเขาจะต้องผิดหวัง นะแล้วเขาก็เป็นตัวจริงไม่ได้ด้วยนะคะ หรือว่าถ้าแบบเป็นผู้หญิงนะคะสามีนะก็จะไปมี ความสัมพันธ์ที่เป็นความลับนะคะ แบบอยู่กินกันมาอยู่ดีๆนะสามีไปแอบมีกิ๊กซะงั้นนะเพิ่งมารู้หรือว่าสุดท้ายแล้วก็อาจจะมารู้ทีหลังก็ได้นะคะ เรื่องที่สี่ เรื่องที่ ศัตรูของคุณกลัวนะคะเป็นพลังงานของ นี่เลย พลังงานเกี่ยวกับความรักอีกแล้วนะคะ รู้สึกว่าความรักที่เขามีอยู่ กับคนที่เขาหลงไหลกับคนที่เขาพยายามจีบ นะพยายามจีบพยายามตามตื้อ พยายามที่จะสานสัมพันธ์ รู้สึกว่าสุดท้ายแล้วอกหักดังโป๊เลย นะสำหรับ ศัตรูของคุณเนี่ยไปแอบรักใครไปแอบชอบใครจะถูกปฏิเสธ จะถูกขัดขวางในเรื่องของความรัก นะคะ แล้วก็ ถูกบอกเลิกด้วยนะคะเหมือนกับว่า ครอบครัวฝ่ายหญิงหรือว่าครอบครัวของเขา นะไม่ต้องการให้สานสัมพันธ์กันนะก็เรียกได้ว่า ครอบครัวฝ่ายหญิงครอบครัวฝ่ายชายนะคะ ไม่อยากให้แต่งงานหรือว่าใช้ชีวิตคู่ร่วมกันนั่นเองนี่คือนะคะคือเขาน่าที่จะ หลงรักนะคู่รักคนรักของเขามากนะคะอุตส่าห์จีบติดแล้วสุดท้ายแล้วก็ไม่ได้คบกันเป็นแฟนนี่อกหักดังโป๊ะนะคะ สิ่งที่เขากลัวก็คือเขาผิดหวังในเรื่องของความรักนะ และเรื่องที่5นะคะที่ศัตรูของคุณกลัว2เหรียญเดอะซัน เขาพยายามที่จะ ถ้าเขามีปัญหาในเรื่องของครอบครัวนะคะ ถ้าเขามีปัญหาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ เขาพยายามจะยื้อความสัมพันธ์ไว้ พยายามที่จะสานสัมพันธ์ไว้นะ ถ้ายิ่งเป็นพลังงานของ ศัตรูของคุณที่เป็นผู้หญิงนะเขามีปัญหาครอบครัวคนรักของเขา นะคะสามีเขา ไปมีความสัมพันธ์ไปมีมือที่สามอย่างเงี้ยเขาก็พยายามยื้อสามีเขาไว้ยื้อคนรักของเขาไว้ แต่สุดท้ายแล้วยื้อไว้ไม่ได้นะสุดท้ายแล้วก็ สามีคนรักของเขาน่าที่จะไปเลือกมือที่สามนั่นเอง ชีวิตรักของเขาชีวิตครอบครัวของเขาก็เลยต้องจบลงต้องสิ้นสุดลง เพราะว่าสามีปันใจให้กับคนอื่น หรือว่าภรรยานะคะปันใจให้กับคนอื่นได้นะชีวิตครอบครัวเขาต้องแตกแยกกันเนาะยื้อมาตั้งนานนะสุดท้ายแล้วก็ต้องจบกันนะคะ และเรื่องที่ 6 The Star ชื่อเสียงความสำเร็จของเขานะคะ ความดีของเขานะคะการที่ บุคคลเพื่อนสังคมนะคะกล่าวขานถึงความรู้ความสามารถของเขา นะการเงินของเขาตำแหน่งหน้าที่การงานของเขานะคะที่เหมือนกับว่าไม่ว่าเขาจะทำอาชีพอะไร นะคะไม่ว่าจะทำอาชีพเป็นครูบาอาจารย์เป็นหมอเป็นทหารเป็นตำรวจเป็นข้าราชการนะคะ เหมือนตัวของเขาเนี่ย น่าที่จะ เสื่อมเสียชื่อเสียง นะคะ เหมือนกับตัวของเขาน่าที่จะทำผิดศีลธรรมอะไรบางอย่างนะ หน้าที่การงานของเขา เรียกได้ว่า ถูกยุตินะคะ ในเรื่องของการที่ประสบความสำเร็จนะหรือว่าถ้าแบบเขาเป็นคนที่มีชื่อเสียงโด่งดังมาแล้วนะชื่อเสียงของเขาจะ drop ลงนะคะมีข่าวเช้าโชว์ นะมีข่าวเกี่ยวกับในเรื่องของมือที่สาม มีข่าวเกี่ยวกับในเรื่องของความไม่ซื่อสัตย์นะคะ การผิดศีลข้อ3เนี่ยหรือว่าเขาอาจจะเคยทำในอดีตก็ได้ ทำให้ตัวของเขานะเสื่อมเสียชื่อเสียง นะมีคนนินทาเขา มีคนใส่ร้ายป้ายสีเขามีคนเกลียดชังเขาซุบซิบนินทาเขาชีวิตการงานของเขาไม่มีความสุขไม่ประสบความสำเร็จ และอาจจะถูกนะ เปลี่ยนแปลงโยกย้ายนะลดตำแหน่งได้นะคะ เรียกได้ว่า อยู่ดีๆเนี่ยนะประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงโด่งดังนะพอทำผิดศีลข้อ3คนคนนี้นะคะเวรกรรมตามทันเลยชื่อเสียง drop ลงนะหน้าที่การงานเสื่อมเสียนะบุคคลรอบข้างสังคมรอบข้างนินทาใส่ร้ายป้ายสี และเรื่องที่7นะคะ ศัตรูของคุณ สิ่งที่เขากลัวนะคะ คือเขากลัวในเรื่องของการโยกย้ายอะนะคะ การเปลี่ยนแปลงที่ทำงานหรือว่าการถูกเลิกจ้าง การถูกให้ออกจากงานเปลี่ยนงาน เพราะว่าเขารู้สึกว่าตัวของเขาเนี่ยคือแบบทำงานอยู่ที่นี่ นะคะก็ดีอยู่แล้วอารมณ์เนี้ยนะอารมณ์ที่แบบเหมือนอยากจะอยู่ประจำอยู่ที่นี่อยู่บ้านเกิดไม่อยากย้ายไปไหน แต่มีเหตุปัจจัยให้เขาต้องโยกย้ายเปลี่ยนแปลงที่ทำงาน นะคะ หรือว่าอาจจะถูกเลิกจ้างได้ อาจจะถูกลดตำแหน่งได้ อาจจะถูกเปลี่ยนตำแหน่งได้นะมีคนมาแทนที่เขาได้ ก็รู้สึกว่าผลงานของเขาที่ผ่านมา หรือว่าชื่อเสียงของเขานะคะ ไม่โดดเด่น เขาก็อาจจะถูกนะ ให้ไป ทำงานที่อื่น หรือว่านะเปลี่ยนงานไปอยู่ตำแหน่งอื่นก็ได้นะก็รู้สึกว่าเนี่ย มันน่าที่จะมีผลในเรื่องของการเงิน แล้วก็ชื่อเสียงของเขาแน่ๆนะก็รู้สึกว่า ชีวิตของเขาน่าที่จะเหมือนกับจากที่เคยเป็นหัวหน้างาน นั่งอยู่ตำแหน่งสูงๆเนี่ยคือจะต้องเหมือนกับเรียกว่า เดินงานแล้วนะคะต้องมาดูแลงานข้างล่างและอารมณ์ที่แบบไม่สามารถจะนั่งสั่งการบน ที่ทำงานในออฟฟิศอย่างเดียวได้แล้วนะคะคือจะต้องเหมือนกับมาเดินงานมาทำงานเหมือนกับลูกน้องนะคะเหมือนโดนลดตำแหน่งเลย นะคนคนนี้สิ่งที่เขากลัวนะคะ ไม่ได้อยู่ตำแหน่งเดิมเนาะ แล้วก็เรื่องที่8นะคะเป็นเรื่องที่เขา อยากประสบความสำเร็จนะคะ อยากมีชื่อเสียง นะแล้วก็ เหมือนกับว่าเขาพยายามที่จะ แสดงออกถึงผลงานแสดงออกถึงความรู้ความสามารถ นะคะเต็มที่เลยนะคะเป็นการที่แบบคือเขาเชื่อมั่นในความรู้ความสามารถของตัวเขามากว่าเขาจะต้องนะคะได้เลื่อนขั้นได้เลื่อนตำแหน่งประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงการเงินการงาน แต่ไม่ได้นะคะหรือว่าเขาคาดหวังในเรื่องของโบนัส นะคะ เงินโปรเจกต์ต่างๆนะคะการเรียกได้ว่าโปรเจกต์งานของเขาเนี่ย จะทำให้เขาได้โบนัส ได้ตำแหน่งดีๆแต่เขาไม่ได้นะคะเรียกว่าเขาพลาดโอกาส ในเรื่องของสิ่งที่เขาคาดหวังเนาะก็จะเป็นในเรื่องของผลงานที่เขาแสดงออกถึงความรู้ความสามารถ คาดหวังความสำเร็จคาดหวังในเรื่องของโบนัส นะคะอยากได้โบนัส5เดือนแต่ได้แค่เดือนเดียวก็ได้นะคะประมาณนี้ สิ่งที่เขาคาดหวังไม่ประสบความสำเร็จ หรือว่าเขานะ คาดหวังในเรื่องต่างๆก็ได้นะคะคาดหวังในเรื่องของการเงินคาดหวังในเรื่องของโชคลาภนะคะ คิดว่าตัวเองจะมีโชคมีลาภนะเสี่ยงโชคไปก็ไม่เคยถูก นะคะ ก็มีแต่เสียเงินเป็นหนี้เป็นสิน แล้วก็นะคะ มีปัญหาในเรื่องการเงิน การล้มละลาย การถูกทวงหนี้ การถูกทวงถามในเรื่องของการเงิน และนะคะลดตำแหน่งการงานนะคะ คือด้วยเวรกรรมเก่าๆที่เขาสร้างไว้อะนะคะ ผลกรรม ที่เขาทำไว้นั่นแหละ ส่งผลทำให้ชีวิตของเขาตกต่ำในปีหน้า นะคะ นี่คือสิ่งที่ศัตรูกลัวที่สุดนะ เพราะว่าเขารู้สึกว่าคือเขาทำบุญน้อยมากนะคะ เขาทำบาปเยอะอย่างนี้ก็ได้นะ หรือว่าเขาสร้างเวรสร้างกรรมไว้เยอะนะคะ ก็ส่งผลทำให้ชีวิตของเขาตกต่ำในปีหน้านะคะ อันนี้ฟังเพื่อเป็นการแนวทาง นะ ฟังเพื่อเป็นแนวทางนะ เราอย่าไปสมน้ำหน้าเขา เราทำชีวิตของตัวเราให้ดี แล้วก็วางแผนชีวิตของเราให้ดีนะคะ ศึกษาในเรื่อง ของเศรษฐกิจนะ สังคม การวางแผนการเงิน ด้วยเพื่อตัวของท่านเองนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ